เข้าบ้านแล้วครับสามทุ่มครึ่งแล้ว เราใช้เส้นทางกันนันแมนนะครับ จะวิ่งจอมทองครับผมไม่วิ่งพระรามสอง พระรามสองน่าจะติดแน่นอนเลยรถ เราออกนันแมน เข้าเอกชัย แล้วก็วิ่งจอมทอง ออกสุขสวัสดิ์ ตอนนี้อยู่ในซอยกันนันแมนอยู่ครับผม งานก็ ตะกี้นี่ก็มีงานเด้งขึ้นมาครับแต่ว่าจะเข้าบ้านแล้วเลยไม่เอาสองร้อยกว่าบาท ใกล้ๆครับบางบอนไปส่งพันท้าย เป็นทีวีสองเครื่อง เลยไม่เอาสองร้อยกว่าบาทไม่เอากลับเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวมาถึงพันท้ายต้องตีรถย้อนกระเป๋ากลับมาอีก เออถ้ามีพวกนี่ก็นั่นแมนไปทุ่งคุ บางประกอบ <coughs> จะพอรับไปอยู่ ร้อยหนึ่งก็เอาถ้าแถวนี้ เพราะมันเป็นทางผ่าน วันนี้ได้มาเก้าร้อยยี่สิบบาท วิ่งสองเที่ยวครับพอละ บางคนสีดินแดงไปเถอะ ผมเข้าบ้านเลยครับแต่ผมจะเปิดแอปไว้อยู่ เอกชัย ราชบูรณะอ่านี่จะไปอยู่ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านเข้าบ้าน เปิดแอปไว้ครับเผื่อมีทางผ่านเข้าบ้าน สักร้อยสองร้อย หิวข้าวด้วย <laughs> เรื่องของเรื่องนี้ไม่อยากรับงานหิวข้าวด้วยจะเข้าบ้านกินข้าว พอแล้วสองเที่ยวอันนี้ พอได้ค่าปลาทูแมวแล้ว <laughs> เออ ทำมาหากินพี่น้องเอ้ยลำบากยากเข็ญ เมื่อไหร่จะมีบุญวาสนาถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบบเขาสักที พอวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเห็นคน จังหวัดโน้นถูกทีจังหวัดนี้ถูกที ก็แอบอิจฉาเขาอยู่ เมื่อไหร่จะถึงคิวเราบ้างก็ไม่รู้ ซื้อไว้ทุกงวดแหละครับผมอะลอตเตอรี่ อย่างว่าไม่ซื้อก็งวดสองใบแหละ ว่าไม่ซื้อนะ <laughs> ตอนนี้ก็มีงานเด้งขึ้นมาครับลาล่างาน ส่งแบบประหยัด บางขุนศรีดินแดง รถห้าประตู หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท แม่เจ้าประคุณลุนช่อง <laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับบางขุนศรีดินแดง ดึกๆนี่อยู่นานอยู่นะครับดึกๆในงานไม่ค่อยหายเท่าไหร่ หมีโหยหมูหิว ตอนนี้ก็เข้าเขต จอมทองแล้วครับ หมดเขตเอกชัยแล้ว บางคุณบางคุณสีดินแดงยังไม่หายเลยนะครับยังไม่มีใครเอาไปเลย แช่ตั้งนานแล้วเนี่ยเออรถห้าประตูมันมันแต่ไม่มีใครไป ไม่มีใครอยู่ใกล้มั้ง ส่งแบบประหยัดไงครับ เมื่อลูกค้าเรียกแบบประหยัดเราก็ต้องไปแบบประหยัด แล้วอย่าโทรมาเร่งเรานะครับว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีนานจัง คือถ้าเราเรียกแบบประหยัดเนี่ย ไรเดอร์ไรเวอร์หรือไรเดอร์ไรเดอร์เนี่ยสามารถ ส่งได้ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แบบประหยัดเนี่ยเขาจะไปส่งให้คุณตอนไหนก็ได้ ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงภายในวันนั้นแหละ แต่ท่านก็อย่ามา พูดโวยวายว่า ทำไมส่งช้าจังนะ ก็เพราะท่านเรียกแบบประหยัดมาเขาก็ต้องไปแบบประหยัด นี่แบบประหยัดอีกแล้ว <laughs> บางค้อแถวนี้แหละครับ ทุ่งทุ่งวัดดอน ไม่ไปหรอกครับรถเก๋งสี่ประตูเข้าบ้านแล้วครับ บางค้อแถวนี้แหละครับแถวนี้แหละบางค้อ แถวที่ผมอยู่นี่แหละ แถวแยกอะไรเนี่ยเขาเรียกแยกอะไร แยกจอมทอง เดี๋ยวซ้ายไปวุฒากาศ ตรงไปออกสุขสวัสดิ์ อันนี้บางค้อทุ่งวัดดอน หนึ่งร้อยเก้าบาท <laughs> ส่งแบบประหยัดครับ เรารับตอนนี้ส่งเที่ยงคืนก็ได้ครับไม่เป็นไรส่งแบบประหยัด รถเก๋งสี่ประตูครับ เรียกรถเก๋งสี่ประตู ไปแล้วครับบางค้อ <laughs> เหลือแต่บางขุนศรีกับดินแดง ยังไม่ไป ใครเนาะไปแถวนี้ <laughs> รถเก๋งสี่ประตู แถวเลิศพัฒนาใต้นี่แหละครับแถวบางค้อ แถวเลิศพัฒนาใต้เลิศพัฒนาเหนือนี่แหละบางค้อเพราะว่าผมเคยมาส่งอยู่ ผมเคยมาส่งแป้งพิซซ่า แถวนี้ เอาบวกสิบสองบาทครับ บวกสิบสองบาทครับบางขุนศรีดินแดง เพื่อนๆเบิกบวกสิบสองบาทครับ บวกเพิ่มสิบสองบาท บางขุนศรี ดินแดงครับ รถห้าประตู จะมีใครกดไปไหมครับ รออยู่ครับรออยู่ งานรออยู่ครับบวกอีกสิบสองบาทครับ จากหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท เป็น เท่าไหร่ <laughs> หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับผม เออหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทไม่ใช่ห้าสิบเอ็ดบาทบวกผิด ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่ยังไม่มีใครเอาครับ บางคุณสีดินแดงครับยังนิ่งอยู่ครับ ดูนะครับว่าจะมีเพิ่มอีกไหม <laughs> พี่น้องเอ้ย มันดึกแล้วไม่มีใครเอาแล้ว ยังรออยู่นะครับบางขุนศรีดินแดงยังรออยู่ อ้าว <laughs> นึกว่าไปแล้วยังไม่ไปครับสงสัยสงสัยจะยกเลิก ไอ้นี่ บางค้อทุ่งวัดดอนสงสัยจะยกเลิกครับผม <laughs> ยังไม่มีใครเอาครับตอนนี้งานเหลือสองงานครับ เหลือสองงานครับเพื่อนเหลือสองงานเหลือสองงาน นี่ครับ บางค้อ ทุ่งวัดดอนร้อยเก้าบาท บางขุนศรีดินแดงครับมีบวกอีก จะมีบวกเพิ่มอีกไหมครับรอดูบางค้อทุ่งวัดดอน ตอนนี้เราอยู่แยก ดาวคะนองนะครับแยกดาวคะนอง เราจะเลี้ยวขวา กลับบ้านครับสุขสวัสดิ์เลี้ยวซ้ายไปวงเวียนใหญ่ครับดาวคะนองวงเวียนใหญ่ กำลังลุ้นงานอยู่ครับกำลังลุ้นงานอยู่ตอนนี้ เหลือสองงานครับ อันนี้งานพรุ่งนี้ครับรถกระบะสี่ประตู พรุ่งนี้ส่งปกติครับจันทร์เกษมลาดยาวมีค่ายกด้วย สรุปตัวนี้งานยังไม่ไปไหนมานะครับ ระหว่าง บางขุนศรีดินแดงกับบางค้อทุ่งวัดดอน ยังรอ driver อยู่นะครับ driver คนไหนได้ยินรีบๆกดนะครับรถเก๋งสี่ประตูกับรถ ห้าประตู ตอนนี้บางค้อทุ่งวัดดอนมีคนรับไปแล้วครับมี driver รับไปแล้ว ค่าขนส่งหนึ่งร้อยเก้าบาทครับมีคนรับไปแล้วครับตอนนี้เหลือแต่บางขุนศรีดินแดง งานพรุ่งนี้ครับ ส่งปกติสัมพันธวงศ์ บางแคเหนือมีค่ายกด้วยครับรถกระบะสี่ประตู สี่ร้อยสิบสามบาท มีคนรับไปแล้วครับงานพรุ่งนี้ ตอนนี้ยังเหลือแต่บางขุนศรีครับส่งปกติ งานส่งสินค้าทันทีครับ ขนส่งทันที ไม่ได้ส่งปกติครับส่งแบบประหยัด บางขุนศรีดินแดงยังไม่มีใครรับไปเลยครับผม ขึ้นมาอีกอันแล้วครับบางขุนศรีดินแดงส่งแบบประหยัด <laughs> มันอันเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ส่งแบบประหยัดเหมือนกัน อ๋อนี่รถ เอส ยู วี ครับรถ เอส ยู วี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ ลูกค้าจ่ายแบบเงินสดนะครับ เอส ยู วี บางขุนศรีดินแดง ลูกค้าส่งแบบประหยัดครับบางขุนศรีดินแดง ตอนนี้ยังบางขุนศรีสองเนี่ยสองงานครับยังไม่มีใครรับไปเลยครับตอนนี้บางขุนศรีสองงาน รอ driver อยู่ครับรอ driver อยู่ เอส ยู วี กับรถเก๋ง กับรถห้าประตูครับผม ถ้าใครอยู่แถวนั้นเป็นรถ เอส ยู วี หรือรถห้าประตูรับได้สองงานเลยครับ คู่กันเลยครับ เพราะว่าส่งที่เดียวกันรับที่เดียวกันครับผม แต่กลัวจะเป็นงานอันเดียวกันนี่แหละครับ <laughs> เพราะมันหลอก โอ้ยเนาะ เหมือนแนวสิเวา <laughs> ไม่มีอะไรทำครับเพื่อนๆขับรถไปก็ บรรยายไป แก้ง่วง มาอีกงานแล้วครับตอนนี้มาอีกงานแล้ว ทุ่งคุ วังทองหลาง งานส่งปกติครับ รถเก๋งสี่ประตู สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทบวกอีกสิบสี่บาทครับผม หายไปแล้วมีคนรับไปแล้ว ยังเหลืออยู่แต่วางขุนศรีดินแดงครับ เอส ยู วี กับรถห้าประตู ตอนนี้อยู่แยกปากท่อครับ หรือแยก แยกบางปะแก้ว ยังไม่มีใครเอาไปเลยนะครับไอ้บางขุนศรีกับดินแดงเนี่ย ทั้ง เอส ยู วี และรถห้าประตู ราคาเท่ากันเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท ลูกค้าส่งแบบประหยัด โอ้ยบรรยายจนหิวข้าวเลยพี่น้อง มาอีกงานแล้วครับบางแคสายไหม รถเก๋งสี่ประตูครับ ลูกค้าจ่ายเป็นเครดิต ไปแล้ว <laughs> หายไปแล้ว โอ้เร็วเว้ย แสดงว่ามีคนคนลอยแถวบางแคเยอะ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนครับพูดมากหิวข้าวแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ